สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับสนามเด็กเล่นสร้างปัญญานะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดิสกร กุนธรนะคะ ท่านมาแนะนำในเรื่องของสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาให้เราได้ทราบเนี่ยค่ะ ว่าสนามเด็กเล่นเนี่ยมีที่มาที่ไปเป็นยังไงคะอาจารย์
สวัสดีครับ ก็สนามเด็กเล่นอันนี้สร้างปัญญานะ
ค่ะ <chuckles>
ไม่ใช่สนามเด็กเล่นทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
จากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้รับการเลี้ยงดูจากสมเด็จย่านะครับทำให้เล่นตั้งแต่ในวัง
ค่ะ
แต่เราก็มาดัดแปลง apply ให้กลายเป็นสิ่งที่ซึ่งสามารถใช้กับเด็กทั่วๆไปได้นะครับ
ค่ะ
นะครับ ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วน้ำทรายลมโดยเฉพาะต้นไม้ก็มีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเล่นทรายเล่นน้ำดูต้นไม้ดูลมยังไงนะครับ
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ปล่อยเขาเขาจะเล่นคนเดียวหลายคนก็ได้หมด
อืมเลยค่ะอาจารย์
ครับ
กลุ่มเป้าหมายเด็กที่เล่นในสนามเด็กเล่นทั้งหมดเนี่ยอยู่ในช่วงของกลุ่มวัยอายุที่เท่าไหร่อะคะอายุ
ตั้งแต่ปฐมวัยนะฮะ
อืม
ปฐมวัยจนถึงวัยรุ่นจนถึงวัยทุกวัยก็เล่นได้เพียงแต่ว่าจะเล่นในลักษณะไหน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นลักษณะนี้เราจะพัฒนาเป็นการเรียนรู้ เราเรียกฉันทะ ฉันทะคือความชอบนะครับ
ค่ะ
ชอบอะไร ชอบเล่นกินเที่ยว ทุกคนชอบ คนแก่ก็ชอบเล่นกินเที่ยว
อืม
เราก็ใช้ตัวนี้เอาผู้สูงอายุ คนแก่ คนหนุ่มสาวเด็กวัยรุ่น เอามาอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
มารวมกันให้เกิดกระบวนการเล่น เพื่อจะให้เกิดผลผลิตบางอย่างนะครับ คือเด็กได้เรียนรู้โดยไม่ต้องผ่านห้องเรียน
ค่ะ
ที่โดนบังคับให้ท่องไม่มีการสอบนะครับ เด็กได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยอย่างเห็นกังหันมันหมุนได้เนี่ย ต่อไปมันจะทำไฟทำเสียงดนตรีได้ทำไมมันทำได้
ค่ะ
ไอ้คุณสมบัติของน้ำเป็นไงคุณสมบัติของลมเป็นไงนั่นพวกอย่างเงี้ยมันคือรากฐานของการเล่นเครื่องเล่น
ค่ะ
ในธรรมชาติสู่สู่ชีวิตปัจจุบันนะฮะ
แล้วอาจารย์ได้เอ่อแรงบันดาลใจอะค่ะในการคิดค้นประดิษฐ์ประดิษฐ์น่ะค่ะในการทำเอ่อสนามเด็กเล่นอย่างเงี้ยได้ได้สร้างแรงบันดาลใจมาจากไหนอะคะ
คืออย่างนี้มันเกิดขึ้นจากความทุกข์ในตัวผม
<chuckles>
ผมเนี่ยได้ถูกเรียนมาด้วยหลายวิธีนะฮะผมผ่านโรงเรียนมาเยอะทั้งแบบญี่ปุ่นแบบไทยแบบบังคับแบบสาธิต
ค่ะ
ผมอะอยู่ในกระบวนการสาธิตทดลองแต่ผมผมอยากเป็นตัวของผมเองมีที่ไหนอ่ะเปิดทางให้ผม คุณแม่ก็พา ผมไปหาอาจารย์ศิลป์พิรศรีบอกนี่ลูกเขาชอบปั้นก็ส่งงานเข้าประกวดนะ
ค่ะ
ก็ปั้นได้รางวัลได้อะไรผมก็สนใจว่าที่จริงอ่ะ ผมไม่ได้ชอบปั้นหรือวาดอย่างเดียวนะ ผมอยากเป็นสถาปนิกผมอยากเป็นนักผังเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นพอ ไปเรียนต่างประเทศเนี่ยผมก็ไขว่คว้าที่จะเป็นนักผังเมืองซึ่งมาเมืองไทยเนี่ยเราก็ทำ เรื่องผังเมืองให้กรุงเทพใหม่ตอนนี้ก็มาทำเรื่องการศึกษาชนิด อะไรอะ ออกแบบมนุษย์ นะฮะให้มีความเมตตากรุณาต่อมตัวให้มีระเบียบวินัยรู้จักคิด ดูแลตัวเองให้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 อะไรให้คิดเป็นรู้บุญรู้บาปได้โดยไม่ต้องมีใครมาว่านะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเข้ากระบวนทัศน์ของสิบเจ็ดข้อ ที่สมเด็จย่าสอนในหลวงนะฮะ
ค่ะ
เริ่มแต่มีอาหารกายดีอาหารใจดี ผู้ใหญ่ทำตัวเป็นต้นแบบให้เด็กเอาตามอย่างนะฮะ
ค่ะ
มีวินัยรู้จักการอบออมรู้จัก เพราะฉะนั้นการที่มาเล่นในสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาเนี่ยเป็นการ สร้างสมดุลในสมองนะครับให้สมองเนี่ยมัน สร้างสารที่มีความสุข ที่สามตัวที่เราเรียกว่าฟีนเนี่ย
ค่ะ
เอนโดฟีนเซโรโทนินโดพามินนะฮะ สารพวกนี้ เป็นตัวการันตีว่าต่อไปเด็กเนี่ยจะไม่คอร์รัปชัน เพราะสารสามตัวที่เรียกว่าฟีนเนี่ยมันขับเคลื่อนความอยากรู้
ค่ะ อืม
เมื่ออยากรู้ เมื่อคุณครูและทางบ้านให้เขารู้เขาจะพัฒนาความรู้ ต่อไปไม่มีหยุด
ค่ะ อาจารย์คะ ทราบมาว่าสนามเด็กเล่นเนี่ยค่ะ สามารถให้เขากลับมาใช้ชีวิตปกติได้ด้วยเหรอคะ
ครับได้ครับเพราะว่าเราได้ทำการทดลองมา
อืม
จะเป็นสิบปีแล้วล่ะนะครับว่า
ค่ะ
หลังจากเด็กเป็นออทิสติกก็ดีหรือพิการทางร่างกายคือขาลีบเดินไม่ได้หรือไม่มีกล้ามเนื้อ
อืม
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย
ค่ะ
เป็นเพราะจิตใจเขาอ่อนแรง
อืม
ในเมื่อเราทำสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาเนี่ย แล้วเขาเห็นเด็กคนอื่นเล่นเขาอยากจะเล่นเหมือนคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
ใจเขาไม่ได้พิการนะแต่ตัวเขาขาลีบ
อืม อืม
เขาจะไปไหนทีเขาต้องถัดไปกับพื้นนะต้องมีที่ไปนะรถเข็นก็ไม่มี
ค่ะ
ทีนี้แม่เขาก็ดีเขาก็พามาปีนมาเล่นมาลงน้ำ ไม่กี่เดือนนะครับเขาจะหายเขากระโดดให้ผมดู
ค่ะ
เขา ปีนให้ดูว่ายน้ำให้ดู
ค่ะ
แล้วก็อาการที่เป็นเออหน่อยๆเนี่ยเขาก็หายนะผมว่าขออย่างเดียวให้ท้องถิ่นหรืออะไรเนี่ย หาคนพวกนี้แล้วมาพัฒนาดูผล before and after
ค่ะ
ดูว่าช่วยได้จริงไหม เพราะฉะนั้นในการสอนเล่นเนี่ยเราไม่ใช่นั่นเราจะมีแสงแดดมีต้นไม้มีน้ำค้างมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
เด็กได้พัฒนาทุกวัน
อืม เพราะฉะนั้นแล้วสนามเด็กเล่นไม่ใช่เป็นสนามเด็กที่เล่นอย่างเดียวนะคะ สามารถที่จะช่วยให้ เอ่อ สร้างขวัญกำลังใจจิตใจที่เคยหดหู่
พัฒนาความเป็นมนุษย์เลยครับ
อาค่ะ
เราทำที่เด็กนะ เหมือนเหมือนเหมือนเด็ดดอกไม้กระตุกดวงดาวได้อะนะครับ
ค่ะ ของสนามเด็กเล่นเนี่ยนะคะ ถ้าท้องถิ่นใดสนใจโอ้อยากจะนำต้นแบบเนี่ยของอาจารย์ไปไปสนับสนุนหรือไปสร้างให้กับเด็กเนี่ยมีแนวคิดหรือแนวทางยังไงบ้างคะที่จะให้ท้องถิ่นเนี่ยขับเคลื่อนในเรื่องของการไปสร้างสนามเด็กเล่นเนี่ยค่ะ